ลูกหนัง ศีตลาเปิดปากครั้งแรกประเด็นการเมืองย้อนวีรกรรมวงกระจ่างจากกรณีที่ก่อนหน้านี้ร้อนระอุในโลกโซเชียลจนขึ้นเป็นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งโดยการใส่แฮชแท็กแฮชแท็กศีตลาแฮชแท็กแบนลูกหนังในโลกโซเชียลหลังลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของตัวสรัญยูเปิ้ลหัทยาวงกระจ่างอย่างลูกหนัง ศีตลาวงกระจ่างในนามศิลปินคนใหม่ของวงไฮคีของค่าย จี แอล จี และมีกำหนดเดบิวต์อย่างเป็นทางการในวันที่ ห้า มกราคมที่ผ่านมาล่าสุดลูกหนัง ศีตลาเปิดปากครั้งแรกประเด็นการเมืองทัวร์ลงตระกูลวงกระจ่างก่อนเดบิวต์โดยลูกหนัง ศีตลาก็ได้กล่าวชี้แจงสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกในฐานะสมาชิกของวงไฮคีในวันนี้ว่าฉันต้องการชี้แจงว่าฉันไม่ต้องการที่จะแสดงจุดยืนทางการเมืองใดๆตอนนั้นฉันยังเด็กมากตอนที่พ่อของฉันเข้าร่วมในการรณรงค์ต่อต้านประชาธิปไตยและฉันไม่เข้าใจสถานการณ์นั้นอย่างถ่องแท้อย่างไรก็ตามฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าประชาชนชาวไทยจะใช้ชีวิตอยู่อย่างสันติแม้จะมีความคิดแตกต่างกันขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ